สวัสดีค่ะ ป้าสุมาลีจากช่องสุมาลีชอบชิงโชคนะคะ วันนี้ป้ามีรายการชิงโชคจะมาแจ้งเป็นรายการใหญ่ ใหญ่มากๆเลยค่ะ ก่อนป้าจะแจ้งรบกวนเพื่อนๆกดติดตามป้าด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ถ้าไม่กดแจ้งเตือนจะไม่เห็นคลิปป้านะ ก็คือเป็นรายการของเนสกาแฟค่ะ ซองแบบนี้นะคะ เนสกาแฟ Blend and Brew เนสกาแฟอเมริกาโน่เนสกาแฟลาเต้ค่ะ รสใดก็ได้ ขนาดความจุไม่เกิน 36 กรัม ก็คือซองแบบนี้ประมาณ 15 กรัมนะคะ ที่ป้าอ่าน 15 กรัม แล้วก็จำนวน 5 ซอง เย็บติดกัน พร้อมเขียนชื่อที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ ด้วยลายมือเท่านั้นนะคะ ด้วยลายมือนะคะ ห้ามพิมพ์นะคะ ถ้าพิมพ์จะโมฆะค่ะ แล้วก็เขียนลงบนกระดาษ แนบมาพร้อมชิ้นส่วน ซองผลิตภัณฑ์ 5 ซอง และส่งมาที่ตู้ปน 1 ปนจ ภาษีเจริญ กรุงเทพ 10160 ตู้ปน 1 ปนจ ภาษีเจริญ กรุงเทพ 10160 รางวัลใหญ่เขามี 3 รางวัลนะคะ อันนี้ใหญ่จริงๆค่ะ เป็นรางวัลทาวน์โฮมโครงการไนท์คาแนลรังสิตคลอง 8 บนทำเลแห่งอนาคต มูลค่า 1,370,000 บาท รางวัลที่ 2 นะคะ เป็น Toyota Cross ไฮบริดพรีเมียม มูลค่า 1,174,800 บาท แล้วก็รางวัลแก้วทองคำมูลค่า 40 บาท แก้วทองคำหนัก 40 บาท มูลค่า 1,154,000 บาทค่ะ แล้วก็รางวัลรายเดือนทองคำแท่ง 20 บาท มูลค่า 574,000 บาท รางวัลสร้อยคอทองคำ 25 สตางค์ มูลค่า 7,144 บาท จำนวน 660 รางวัล รายการเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 ถึง 31 มีนา 2564 ถ้าส่งวันนี้จะจับรางวัลทันนะคะ จับรางวัลรอบแรก กำหนดจับรางวัล 12 ครั้ง จับรอบแรกวันที่ 19 มกราคม คือถ้าส่งวันนี้ทันนะคะ ท่านใดกินนะคะ รีบส่งค่ะ เพราะรอบแรกเนี่ยคนจะส่งน้อย เพราะว่าโอกาสได้มันเยอะ ยังไงรีบส่ง พรุ่งนี้ป้าก็จะส่งค่ะ แล้วข้อสำคัญนะคะ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 13 ปีบริบูรณ์ หากพบว่าผู้เข้าร่วมกิจกรรมอายุต่ำกว่า 13 ปีถือเป็นโมฆะนะคะ ถ้าท่านใดจะเอาชื่อลูกส่งนะคะ ต้องดูให้ดีนะคะ ต่ำกว่า 13 ปีถือว่าเป็นโมฆะนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าจะทำให้ดูนะคะว่าทำยังไง เนี่ยค่ะเนสกาแฟป้ากินทุกสีเลยค่ะ ตอนนี้ปกติก็กินยี่ห้ออื่นที่ชิงโชคนะคะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเนสกาแฟค่ะ ก็คือยี่ห้อไหนส่งป้าก็กินยี่ห้อนั้น นี่นะคะ เนสกาแฟ5ซอง แล้วก็แม็ก นี่นะคะ นี่นะคะ พอเราแม็ก5ซองแล้วอ่ะ แล้วก็ติดชื่อที่อยู่เลยพร้อมเบอร์โทร เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าจะส่งแล้วนะคะ ส่งก่อนมีสิทธิ์ก่อน เดี๋ยวป้าจองทองนะคะ รถกลับบ้านให้เพื่อนๆละกัน แบ่งกันเนาะ เนี่ยนะคะ ป้าแม็กเสร็จแล้ว แล้วป้าก็ นี่ค่ะ เตรียมซองไว้แล้ว ตู้ปน1ปนจภาษีเจริญกรุงเทพ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าจะส่งแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆรีบเลยนะคะ รอบแรกโอกาสได้สูง วันนี้ป้าขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามกัน ขอบพระคุณค่ะ